ในช่วงเวลาที่ผู้คนมีอารมณ์ร่วมกันในสังคมพร้อมๆกันก็คงจะไม่มีที่ไหนที่จะติดตามกระแสอารมณ์ของผู้คนได้ดีไปกว่าโลกสื่อสังคมออนไลน์นะคะวันนี้ถึงกับมีการตั้งเพจเรียกร้องขอให้มีข้อกฎหมายบทลงโทษที่รุนแรงมากขึ้นเพื่อลงโทษผู้ที่กระทำผิดในข้อหาข่มขืนค่ะแต่ถ้ามองในภาพรวมแล้วบทลงโทษของไทยในเชิงกฎหมายก็อาจจะเบากว่าหลายๆประเทศในคดีข่มขืนค่ะ
หากย้อนไปเมื่อปี 2544 นักศึกษาหญิงปริญญาโท ถูกลูกจ้างการรถไฟล่วงละเมิด บนรถไฟในตู้นอน สายสุไหงโกลกกรุงเทพ ศาลฎีกาตัดสินให้มีความผิด จำคุกจำเลย 9 ปี ไม่เพียงแต่ภัยคุกคามทางเพศบนรถไฟ รถโดยสารสาธารณะ เช่นรถทัวร์ รถตู้ รถแท็กซี่ มีคดีต่อเนื่อง 23 เมษายน 2550 คนขับรถตู้โดยสารสายมีนบุรีหมอชิด ขับรถออกนอกเส้นทาง จากนั้นข่มขืนแล้วชิงทรัพย์ 20 เมษายน 2551 นักเรียนชั้นม.6 ถูกพนักงานประจำรถทัวร์สายกรุงเทพขอนแก่นล่วงละเมิดในห้องน้ำรถทัวร์ 15 เมษายน 2555 ผู้โดยสารหญิงถูกคนขับแท็กซี่ใช้กำลังทำร้าย บริเวณถนนกาญจนาภิเษก 16 เมษายน 2557 เกิดเหตุคนขับรถตู้โดยสารสายกรุงเทพสมุทรสงครามทำร้ายผู้โดยสารหญิงชาวพม่า บทลงโทษข้อหาข่มขืน คือการจำคุกตั้งแต่ 4 ปีถึง 20 ปี ปรับตั้งแต่ 8,000 ถึง 40,000 บาท หากผู้ต้องหาใช้อาวุธปืน หรือมีคนร่วมกระทำความผิดด้วย มีโทษจำคุกตั้งแต่ 15 ปีถึง 20 ปี ปรับตั้งแต่ 30,000 ถึง 40,000 บาท หรือจำคุกตลอดชีวิต ขณะที่บทลงโทษในต่างประเทศ เกาหลีใต้ สหรัฐอเมริกาบางรัฐ เยอรมนี สวีเดน และนอร์เวย์ ใช้วิธีฉีดยาให้อัณฑะฝ่อ ประเทศจีนและอินเดียลงโทษประหารชีวิต และประเทศส่วนใหญ่ในตะวันออกกลาง ลงโทษด้วยการตัดอวัยวะเพศ แอดมินเพจดราม่าแอคทริกได้ตั้งแคมเปญรณรงค์ผ่าน change.org หัวข้อเพิ่มโทษกฎหมายลงโทษผู้กระทำความผิด ในข้อหากระทำชำเราให้รุนแรงยิ่งขึ้น พร้อมล่า 50,000 รายชื่อ ผู้สนับสนุนแคมเปญนี้ ได้เสนอแนวทางการแก้ไขให้ประชาชนและสื่อมวลชน เปลี่ยนทัศนคติกับผู้ที่ถูกกระทำชำเรา รวมทั้งต้องแก้บทลงโทษด้วย
คืออยากให้รณรงค์ให้ มีการตอนนี้ไอ้ประเด็นนี้อยากให้ลดการบรรเทาโทษยกเว้นเคสกรณีข่มขืนก็คือถ้าเป็นคนที่ข่มขืนปุ๊บศาลตัดสินจำคุก20 ปีก็คือให้เข้าคุกไปตามนั้นเลยที่เหลือก็ว่ากันไปตามกระบวนการยุติธรรม อันนี้ที่อยากให้เล็งเป้าไปที่แก้ไขตรงระบบของกระบวนการยุติธรรมมากกว่า แล้วก็ส่วนในเรื่องการเพิ่มโทษของการตัดสินประหารชีวิตเนี่ยหรือว่าให้แบบจำคุกตลอดชีวิตนี่เพราะว่ามันยังเป็นประเด็นที่ค่อนข้างจะ ถกเถียงกันอยู่นะเพราะว่ามันมีประเด็นกลุ่มที่ให้ความเห็นแย้งออกมาเขาก็บอกว่า ถ้ามีการเพิ่มโทษของการข่มขืนให้ถึงขั้นประหารชีวิตเนี่ยมันอาจจะมีอันตรายกับเหยื่อเพราะว่ามันอาจจะทำให้นักโทษอาชญากรที่ก่อคดีเนี่ยคิดว่าไหนๆก็ต้องถูกประหารชีวิตอยู่แล้วก็ฆ่าแม่งไปเลยทำให้โอกาสรอดชีวิตของเหยื่อน้อยลงนี่เขาก็มีประเด็น
ขณะเดียวกันผู้หญิงที่อาจเสี่ยงต่อการถูกทำร้ายในลักษณะนี้จะมีรูปพรรณตามสถิติ เช่นทรงผมหางม้า ผมมวย ผมเปีย หรือผมที่ผู้ก่อเหตุดึงหรือกระชากได้ เสื้อผ้าที่ถอดง่าย ผู้หญิงที่กำลังใช้โทรศัพท์มือถือ หรือทำกิจกรรมอื่นๆขณะเดิน ส่วนใหญ่ผู้ก่อเหตุเลือกเวลาประมาณตี 5ถึง8โมงเช้า สถานที่ก่อเหตุอันดับแรกคือลานจอดรถของห้างสรรพสินค้า อันดับ 2 ลานจอดรถหรือโรงรถบริษัท อันดับ 3 ห้องน้ำสาธารณะ